ให้คำมั่นไม่ทอดทิ้งแม้ไม่ใช่ผู้ให้กำเนิด ปัจจุบัน ต่าย สายธาร ทิ้งวงการมาทำงานดูแลแม่สีดา แม้ในอดีตนั้นจะเป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากและโด่งดังมากจากผลงานการแสดง แต่ตอนนี้เธอเลือกที่จะหันหลังให้กับวงการอย่างเต็มตัว และผันตัวมาทำงานเพื่อสังคมไม่เว้นวัน ชนิดที่เรียกได้ว่าเป็นอาชีพและเป็นหน้าที่ไปเสียแล้ว สำหรับนางเอกสาว ต่าย สายธาร โดยสาวต่ายเผยคำว่าสัจจะ สัจจะให้ไปแล้วก็ต้องทำ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต่ายไม่ได้จะมาพูดเพื่อให้คนเห็นว่าฉันเป็นคนดีนะ แต่เราอยากจะทำให้เห็นว่านี่คือความว่าสัจจะที่แท้จริง แล้วอีกอย่างหนึ่งคือต่ายมีความรู้สึกว่าถ้าด้วยวัยขนาดนี้หรืออะไรอย่างนี้ ถ้าเป็นแม่ต่ายต่ายอยากให้เขาสบาย อยากให้เขาอยู่บ้าน แต่หมายถึงคุณแม่สีดายังแข็งแรงอยู่นะคะ แล้วก็ทางน้องของคุณออฟเขาก็ยังดูแลอยู่ หลายคนอาจจะคิดว่าน้องไม่ดูแลเหรอ น้องยังดูแลอยู่ เพียงแต่ว่าเขาก็จะต้องมีภาระในส่วนของเขา แต่ว่าในเรื่องส่วนตัวของแม่สีดา ตัวต่ายเองเรียนตรงๆ ว่าก็ไม่ได้ก้าวก่ายไม่ได้ทราบอะไรมาก มีพาไปทานข้าว ไปเจอกันอะไรอย่างนี้ อันนี้คือสิ่งที่ต่ายทำได้ แล้วก็ไปให้กำลังใจ บางทีก็โทรถามตลอด บางทีแม่ทักไลน์มาหรืออะไรอย่างนี้ ต่ายก็อาจจะไม่ได้ตอบแต่แม่จะรู้ คือเป็นอย่างนี้ตลอดค่ะ ก็ดูแลกันไปเท่าที่ทำได้ แม้อดีตนักแสดงสาว ต่าย สายธารนิยมการ จะเลิกลากับอ๊อฟอภิชาติพัวพิมล พระเอกดังผู้ล่วงลับ แต่ความรักและความผูกพันกับแม่สีดาพัวพิมล คุณแม่ของฝ่ายชายนั้นไม่เคยเปลี่ยน แม้เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม และตลอดระยะเวลาที่แม่สีดาลำบาก ไร้งาน ไร้เงิน ต่าย สายธารก็ไม่เคยทอดทิ้ง ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือเท่าที่จะช่วยได้ และยังไปมาหาสู่อยู่เสมอที่มีโอกาส และเมื่อวันแม่ที่ผ่านมา ต่ายก็ได้ทำหน้าที่ลูกคนหนึ่ง พาแม่สีดาไปทานข้าว และนำพวงมาลัยมาไหว้ขอพร เรียกว่าเป็นผู้หญิงที่มีจิตใจดีมากๆคนหนึ่งเลยล่ะค่ะ ขอชื่นชมสาวต่ายจริงๆ เชื่อเลยว่าแฟนๆคงจะต้องคิดถึงผลงานการแสดงของสาวต่ายมากๆเป็นแน่ รอติดตามการกลับมาเลยล่ะค่ะ